สักการะย่อยืนเสียงประคมคืนกองโลกา พาชุลีองค์อนันตนาคราแม่ยาอุสาอนันต์ภคาวดีผู้ผู้ชงมิ่งมหาบารมีพร้อมนาคนาคียาทองคำสีปางตาลไหว้วานองค์ปู่ศรีสัตตาด้วยมโนบูชาแม่ยารัตนาวดี เองชุลีปู่ศรีสุดโทมากด้วยเดชเดโชยาสีปทุมมา น้อมสัตว์ วาจาอภิวาทวันทาด้วยกายามโนมัย
จอมพญาวสุกรีศรีนครเฮืองเบื้องบาดาลฤทธิฤทธามหาไพศาลในทุกยองยานสะสองธรณีนองค์นาคานาคราชมุจรินข้าได้ยนยินสนเพิงบน